มาสู่ช่วงคอลัมนิสต์ของเจาะใจครับ วันนี้เป็นพี่ตุ้มหนุ่มเมืองจันท์และก็คุณอุ๋ยบุดดาเบลสครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาเลยครับมีอะไรว่ากันมา
ครับ ผมเพิ่งอ่านหนังสือเล่มหนึ่งครับชื่อหนังสือดิสนีย์แลนด์ทำอะไรทำไมใครก็หลงรักนะ คือดิสนีย์แลนด์เนี่ยนอกจากการ์ตูนที่เรารู้จักแล้วเนี่ยทำหนังแล้วก็ซื้อทุกอย่างที่ขวางหน้าแล้วนะรวยมากแล้วก็ทำดิสนีย์แลนด์ใช่ไหมที่ มัน
theme park ยุคแรกไหมผมไม่แน่ใจมีอะไรก่อนเขาไหม
ผมไม่แน่ใจแต่ผมรู้ว่าไอ้เนี่ยเวลาเราพูดถึง theme park ที่มันใหญ่ๆในโลกหรือที่ดัง
เก่าแก่ที่สุด
ก็คือนี่แหละครับดิสนีย์แลนด์นี่แหละครับ
ใหญ่ที่สุด เรารู้สึกแบบนั้นเพราะว่า
มีเก่ากว่าดิสนีย์แลนด์เยอะครับมีเป็น100 ปีครับที่ออสใช่ครับที่ออสเตรียครับ
อ๋อเหรอ อ๋อ
ใช่ครับ
ผมก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมดิสนีย์แลนด์จึงเป็นดินแดนที่ใครเข้าไปแล้วรู้สึกว่ามันดีจังเลยทั้งพนักงานทั้งอะไรต่างเขาอบรมยังไงคนที่เขียนเนี่ยเป็นคนที่เคยฝึกอบรม พวกของพนักงานทั้งหลาย
ครับ
เขาบอกว่าสิ่งแรกเนี่ยดิสนีย์แลนด์ถือเลยนะครับก็คือว่าหนึ่งเนี่ยพนักงานทุกคนยังมีเวทมนต์ และเวทมนต์นั้นน่ะคือเวทมนต์แห่งความใส่ใจ เรื่องแรกก็คือว่ามองแขกทุกคนเนี่ยเป็น VIP VIP ไม่ใช่เพียงแค่ผู้ใหญ่ธรรมดาหรือเด็กแค่นั้นเองหมายถึงว่าคนที่บกพร่องทางร่างกายทั้งหลายอย่างเช่นมองไม่เห็นนั่งรถเข็นมาวิธีการง่ายๆก็คือให้พนักงานเนี่ยปิดตาแล้วรู้เลยว่าถ้าเวลาคุณอยู่ในโลกมืดมันเป็นยังไง เวลาคุณนั่งรถเข็นแล้วมันลำบากยังไงบ้าง
ใครรู้สึกจริง
ใช่ครับเวลาเจอแบบนี้ปั๊บเขาจะเข้าไป
อ่า
take care เพราะเขาจะเข้าใจแล้วมันมีปัญหาอะไรบ้างเรื่องที่2ก็คือพนักงานทุกคนจะต้องแนะนำเครื่องเล่นโรงละครตัวหุ่นอะไร character ต่างๆเนี่ยครับ
character ต่างๆ
พนักงานทุกคนจะต้องแนะนำโดยที่พูดอยู่คำเดียวว่าเหมียวเหมียว
<laughs> จะรู้เรื่อง
เช่น เช่นเช่น
สมมติคุณเจอรถไฟเหาะเนี่ยก็เหมียว คือทำท่าทางอะไรก็ได้ที่
อ๋อ
เหมือนเกม
เหมือนเวิร์กช็อปของพวก acting เหมือนละครว่าคุณต้องใช้ภาษากายภาษาเสียงภาษาอะไร
ไป ใช่ครับเขาต้องการบอกให้รู้ว่าการสื่อสารกับคนคนหนึ่งสู่คนคนหนึ่งไม่ใช่แค่เสียงเท่านั้นทุกอย่างสามารถสื่อสาร แล้วสามารถทำให้ทุกคนมีความสุขคนต่างชาติต่างภาษามาเขาสื่อสารไม่ได้แต่เขารู้ว่าถ้าพูดไม่ได้แต่เขาใช้วิธีการนี้
อ่าใช่เพราะดิสนีย์แลนด์เป็นที่ที่นานาชาติเข้าไปเที่ยว
สามารถสื่อสารได้ด้วย ใครๆก็มา ครับ
อ่า
แล้วก็เรื่องที่3ก็คือว่า ทุกๆสิ่งที่มองเห็นคือโชว์ คือไม่ใช่เพียงแค่โรงละครไม่ใช่เพียงแค่
มิกกี้เมาส์
กิบกี้เมาส์อะไรต่างพนักงานทุกคนคือส่วนหนึ่งของโชว์โชว์นี้อะไรที่ลูกค้าหรือคนที่เข้ามาเนี่ยมองเห็นเนี่ยนั่นคือโชว์
แปลว่าคนกวาดพื้นคนขายของคนเก็บตั๋วใช่หมด
ใช่ครับ ใช่ครับหัวใจสำคัญคือต้องการจะให้ความสุขกับคุณฉะนั้นทุกคนเนี่ยจะมีจิตใจเรื่องบริการนะคือเนื่องจากนี่เป็นดินแดนแห่งเทพนิยาย ถ้าสมมติว่า บริการไม่ดีอุ๋ยบริการไม่ดีเขาจะบอกอุ๋ยว่าโชว์นี้ไม่ดีนะ คือจะไม่ใช่บอกว่าคุณทำแบบนี้ไม่ดีนะโชว์นี้ไม่ดี
โชว์ไม่ดีอ๋อ
เขาบอกมีเคสอันนึงตอนที่เขาเข้าไปทำครั้งแรกเนี่ยเขาขายของขายขนมมีคนมาซื้อคนนั้นสั่ง1ลัง เขาก็เฮ้ยดีนี่ จิตใจบริการก็คือว่าเอาของใส่ลัง ยกให้ แล้วก็เดินไปที่ศูนย์จัดส่ง รุ่นพี่เข้ามาเดินปุ๊บมาโชว์นี้ไม่ดีเขาบอกว่ามันจริงไป
เหมือน
คือ
อะไรนะมันอะไร
โลกมันเหมือนโลกข้างนอกกันเหรอครับ
มันจริงเกินไปก็คือคุณถือกล่องไปในกล่องนี้เขาจะบอกเลยว่าใครผลิตของอะไรเงี้ยนี่คือจริงเขาบอกว่าวิธีการก็คือว่าอย่างน้อยสุดถ้าคุณจะทำอย่างนั้นคุณต้องใส่ถุงที่มิดชิดมองไม่เห็นในสิ่งเหล่านี้เพราะว่านี่มันโลกสมมุติ
อ๋อ
มันจะเป็นกล่องจริงๆขนมจริงๆอย่างนี้ไม่ได้
อ๋อโห
ไอ้แมสคอตทั้งหลายครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่า
ถอด
อย่าถอดให้เด็กเห็น เพราะมันจะทำลาย
ความจินตนาการของเขา
จินตนาการทั้งหลายของเด็กหมดเลยนะฮะ
เฮ้ยข้างในมิกกี้เมาส์หน้าตาอย่างนี้เหรอ
<laughs> ตายเลยนะตายเลยนะ
คือทุกอย่างมันเป็นโลกจินตนาการ เหมือนกับจริงๆทุกอย่างมันคิดแบบนี้หมดอย่างเช่นคุมะมงนะ
ครับ
คุณห้ามถอดให้คนอื่นเห็นเด็ดขาดอันนี้เป็นหลักการของเรื่องนี้เลยนะฮะ อีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่4คือความสุขของที่เราจะมอบให้ไม่ใช่เพียงแค่รอยยิ้มเสียงหัวเราะอะไรต่างๆมันมีสิ่งหนึ่งที่เป็นจุดเด่นดิสนีย์แลนด์ที่ได้รับคำชมมากคือ ช่วยแก้ปัญหาอย่างเช่นฝนตกไม่สนุกจะทำยังไงให้สนุกทั้งที่มีฝนตก
อ๋อ
แบบมองโลกในแง่ดีนิดนึงหรือเนื่องจากเด็กไปเที่ยวเยอะของจะหายเป็นประจำของหายนี่เป็นเรื่องใหญ่ที่ทุกคนจะต้องลงมืออย่างเต็มที่
ครับ อืม
คือเขาบอกมีเคสหนึ่งเด็กเนี่ยเอาตุ๊กตามาแล้วก็ตุ๊กตาเนี่ยทำหาย คราวนี้ปั๊บพอเข้ามาคนที่ประจำจุดก็เข้ามาเทคเลยพาไปหาไล่ตั้งแต่เริ่มต้นมาแล้วทุก
คือทำเป็นเรื่องจริงจังอย่าไปถือว่า
ใช่ครับแล้วทุกจุดก็เข้าไปค้นแบบจริงๆแบบเดินไปค้นอย่างนี้เลยแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยพอเด็กได้ของนี้ขึ้นมาปั๊บเด็กยิ้มดีใจทุกคนก็ปรบมือให้
ไม่ใช่เรื่องเล็กๆ
แล้วก็ความสุขนั้นก็คืออยู่ในความทรงจำของเด็กตลอดแล้วก็พ่อแม่ก็จะประทับใจกับสิ่งเหล่านี้มากเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยเราได้ช่วยแก้ปัญหาได้ ฉะนั้นความสุขมันไม่ได้เพียงแค่รอยยิ้มเสียงหัวเราะนั้นถ้าเราเข้าไปจุดในของการแก้ปัญหาได้เมื่อไหร่เนี่ยบางทีมันก็นำความสุขให้เขาได้
ผมมองว่าเขาเห็นว่านี่เป็นวิกฤตที่จะสร้างโอกาสเลย
ใช่
ถ้าแบบคนมันไม่ได้มีวิกฤตไม่ได้มีปัญหาก็ไม่มีโอกาสที่เขาจะสร้างความประทับใจเนาะ
อืม อืม
อืม
เขาแบบผมชอบตรงนี้ผมไปสร้างที่หลัง
คือผมมองย้อนกลับไปกลับมาสองโลก
ครับ
อืม
แปลว่ามนุษย์โลกที่อยู่ในโลกปัจจุบันนี้
ครับ
ใฝ่หาโลกที่งดงาม
อืม
ไม่มีความรุนแรงมีแต่ความรัก
อืม อืม
มีแต่ความเอื้ออาทรทุกอย่างเป็นเรื่องแบบฉันช่วยอะไรได้บ้างเมื่อมันยังไม่เจอ
อืม
สร้าง
เราสร้างมันขึ้นมาดีกว่า
อืม
นั่นก็คือเหตุผลที่เรามีคนที่อยากอยู่ในโลกเสมือน
อืม
มากกว่าโลกจริงเพราะโลกจริงผมกระจอกมากเข้าไปมีความสุขกับมันชั่วครู่ชั่วยามแล้วก็ค่อยกลับออกมา
อืมอืมอืม
ลองจินตนาการได้ว่าถ้าวันหนึ่งมันดีกันกว่านั้นขึ้นไปอีกอะ
อืม
เราอาจจะไม่อยากกลับออกมาก็ได้
อืม
โดนขังอยู่ในดิสนีย์แลนด์ไม่ออกซื้อตั๋วต่อไปเรื่อยๆ
เพราะผมเคยมีคนรู้จักที่ทำงานที่ดิสนีย์แลนด์ที่ปารีส
ครับ
ครับ
เขาอยู่ในนั้นทำงานเป็น10 ปีแล้วสุดท้ายเขาลาออกผมก็บอกว่าเฮ้ยงานก็ดีรายได้ก็ดี
เออเออ
ชีวิตทุกวันมาทำงานเจอแต่รอยยิ้ม
อืม
เขาบอกว่าใช่ที่คุณพูดมาใช่หมดเลยแต่ข้อเสียคือผมกลับไปที่
อืม
โลกของผมแล้วผมทนความจริงไม่ได้ว่าไอ้นั่นด่าไอ้นี่ไอ้นี่รุนแรงใส่ไอ้นั่นไอ้นี่ขโมยของคือมันแบบ
ความจริงไม่ได้ อืม
เหมือนแบบภูมิคุ้มกันผมต่ำแล้วอะไรเงี้ย ก็น่าสนใจนะว่าเราจะแบ่งการใช้สองโลกนี้อย่างไร
สองสิ่งนี้ได้ยังไงบ้าง
ครับ
คือผมมองมุมหนึ่งคือไอ้สี่ข้อนี้ถ้ามาใช้กับเรื่องของการทำงานคือเข้าใจความรู้สึกของอีกคนคนหนึ่งถ้าเราใช้ความรู้สึกนี้ในการทำงานเข้าใจ
ใช่
ครับ
ว่าทำไมคนนี้วันนี้อารมณ์ร้ายเข้าใจที่มาที่ไป
ญี่ปุ่นไงพี่ ผมเป็นแขกกิ๊กก๊อกคนหนึ่งที่ไปพักโรงแรมแต่คุณป้าเจ้าของโรงแรมยืน
ครับ อืม
bye bye ตั้งแต่ รถเราจะออก
เออเออเออ
โอ้โห โอ้โหจะกลับไปเลย
เออ
แกถ้าแกอุ้มเราขึ้นห้องได้แกคงพามตามอ่ะ
ฮะ
คือแบบเหมือนคุณเป็น VIP มากอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่ก็ไม่ได้มีอะไร
ใช่ฮะ หรืออย่างเช่นมองว่าทุกอย่างที่มองเห็นคือโชว์จริง <coughs> คนเราชอบคิดว่าตัวเราคือตัวเราแต่จริงๆอ่ะพอในทำงานหรือทำงานเป็นทีมเนี่ยตัวเรามันคือสิ่งแวดล้อมผู้อื่นด้วย
ใช่
ใช่ไหมฮะมันคือถ้าเราเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ย
ถ้าพนักงานเสิร์ฟทุกคนเต้นได้ที่ดูในร้านนั้นดีจะตาย <laughs> เขาไม่ได้แค่เสิร์ฟ
ครับ
เขาเป็นผู้แสดงเป็นพระเอกนางเอกทั้งนั้นอะไรเงี้ย
ใช่ฮะ
ชัดเจนอ่ะ
หรือมองปัญหาว่าเป็นโอกาสถ้าเพื่อนเราหรือใครก็ตามร่วมงานเนี่ยมีปัญหาแล้วถ้าเขาไปช่วยเนี่ยมันมีโอกาสที่ทำให้คนนั้นเนี่ย
รู้สึกดี
รู้สึกดีกับเราได้แล้วมันสามารถทำงานต่อได้ผมว่าพวกนี้เอาไปคิดต่อในเรื่องของการทำงานได้เหมือนกันครับ
ลองคิดดูสิครับทำไมเราต้องทำโลกเสมือนให้มันดีเพื่อที่เราจะได้เข้าไปอยู่ชั่วครู่ชั่วยามเราทำโลกที่เราอยู่จริงให้มันดี
อืม
ถ้าทุกคนคิดแบบนี้ว่าเราทำโลกเราเนี่ยเราทำแบบนี้บริการแบบนี้ใช้ชีวิตแบบนี้เจอกันยิ้มแย้มแบบนี้
ครับ อืม
โอ้โหไม่ต้องไปหาโลกเสมือนก็ได้นะ
ทุกคนมีโลกของตัวเองนะครับ
อืม
เรามองโลกยังไงเหมือนกับเรามองผ่านแว่นอะไรครับถ้าแว่นเราแว่นใสก็มองโลกใสคนใส่แว่นดำก็มองโลกมืด
ใช่ อืม
อย่างน้อยเราทำโลกของเราให้สดใสด้วยแว่นเรา
อ้าว
คนเดียวมันก็ยังดี
tie-in แว่นเลย
ไม่ใช่
คือผมมองว่าถ้าเราไม่พอใจในโลกที่เราอยู่วันนี้เราอยากให้โลกดีๆกว่ามันมีอยู่2อย่าง
ครับ ครับ
อย่างที่หนึ่งคือเปลี่ยนแปลงให้สิ่งเหล่านี้ให้มันดีขึ้น
ครับ
ครับ
ตามนั้นการที่สองคือเปลี่
เป็นมุม
เปลี่ยน
ยน
มอง
มุมมองของเรา
มุมมอง
ครับ
โลกใบเก่าใบเดิมเปลี่ยนมุมมองเราก็ได้โลกใบใหม่นั้นกลับมา ครับ
ขึ้นด้วยดิสนีย์แลนด์จบที่โลกของเรา
โลก
ขอบคุณครับพี่หนุ่มเมืองจันท์ครับขอบคุณ
ครับครับ
ขอบคุณ
น้องอุ๋ยครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับเวลาหมดแล้วสัปดาห์หน้าพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ในช่วงเวลาแบบนี้
แบบนี้
เราควรมีเงินสำรองอย่างน้อยเท่าไหร่
โอ้โห
ต่อเดือน
อันนี้ข้อเท็จจริงเลยนะถ้าวงการการเงินเขาบอกว่าต้นปีหน้า
3 เดือนแรก
ของจริง NPL ตัวจริงจะมาบังเอิญมันมีข่าวดีเรื่องวัคซีน
ครับ
พอกำลังใจมันเกิดเนี่ยคนจะเริ่มกล้าจะยื้อต่ออะไรเงี้ยแต่ถ้าผมเชื่อว่าเก็บเงินตามเปอร์เซ็นต์ที่มีแล้วก็ใช้จ่ายให้ต่ำสุดแล้วเก็บที่เหลือให้เยอะที่สุดเพราะว่าเหตุการณ์มันไม่แน่นอนเกิดขึ้นได้เสมอ
มันก็กล้าทำ
โควิดนี่เป็นตัวอย่างที่ดีที่สุด
ตกลงเราเก็บหรือเราใช้ดีเพราะรัฐบาลบอกให้ออกไปใช้เนี่ย
ถ้าเราไม่มีเราก็คงไม่
เอาไงดีอะ
<laughs>